ก็สวัสดีครับก็อยู่กับรายการเมสเกมทีวีนะ วันนี้ผมจะมา แสดงความยินดีกับเพื่อนรักนะฮะกายเคซี่ Channel นะฮะ ขณะนี้ครับเขาได้มียอดวิวถึงห้าร้อยวิวแล้วนะฮะโอ้ตบมือ ห้าร้อยวิวกับห้า subscribe นะฮะ ส่วนของผมฮะก็ สี่สิบกว่าวิวฮะ กับสี่ sub นะฮะก็ตามไม่ทันยังไงก็ไม่ทันนะฮะ แต่ถ้าอยากให้ผมตามทันก็อย่าลืมกดไลค์เพจไม่ใช่เพจสิ channel ผมแล้วก็ ไลค์ไลค์และแชร์ด้วยนะฮะอย่าลืมใครที่ดูคลิปนี้นะฮะส่วนคุณกายนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ไปที่โรงเรียนแต่ผมให้ของขวัญแน่นอน ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้สั้นๆบาย